ทำไมถึงมีคนคิดอยู่เสมอว่า ยอดฝีมือยุทธภพในสนามรบ ไม่มีทางทำได้ที่จะเข้าไปสังหาร หัวหน้าแม่ทัพข้าศึกได้ อย่างมากก็แค่3/7 ส่วน 3 วินาทีถูกฟันเป็น7ท่อน ในฐานะยอดฝีมือยุทธภพ ท่านได้ข้ามเวลามายังราชวงศ์ต้าจง กลายเป็นทหารคนหนึ่ง ท่านหักหลังยึดสินค้าของพวกตาจือ ผลคือถูกตาจือเกราะทองแดงที่มาตามหา เกือบจะถูกฆ่าตาย โชคดีที่ในยามคับขันสามารถพลิกสถานการณ์กลับมาชนะได้ รอดชีวิตมาได้อย่างหวุดหวิด ในช่วงที่พักฟื้นจากอาการบาดเจ็บ ท่านอาศัยความทรงจำจากชาติก่อน สร้างหน้าไม้ขึ้นมาหะ หนึ่งอัน หน้าไม้นี้เบาพกพาสะดวก ยิงได้รวดเร็ว ซ่อนเร้นได้ดี เรียกได้ว่าเป็นอาวุธชั้นยอดในการรบในซอกซอย หากเจอต้าจือเกราะทองแดงคนนั้นอีกครั้ง ก็ไม่ต้องเสี่ยงชีวิต แค่เหนี่ยวไกเบาๆ ก็สามารถทำให้เขาล้มลงตายคาที่ได้ ไปจิ้งคอยอยู่ข้างกายท่านตลอด ดูแลชีวิตประจำวันของท่าน หญิงสาวผู้นี้งดงาม และฉลาดหลักแห ลม ท่านเริ่มมีความรู้สึกดีๆต่อเขา แทบไม่ต้องพูดอะไร ตอนนี้เขาเบิกตากว้าง มองดูหน้าไม้ในมือท่านอย่างประหลาดใจ ชายหนุ่มร่างสูงใหญ่ตรงหน้านี้ ทำให้เขาประหลาดใจมามากแล้ว ไปจิ้งเคยเห็นโลกมามาก ในใจมีความหยิ่งทะนง แม้จะตกอับถึงเพียงนี้ แต่ก็ไม่เคยเห็นคนรอบข้างอยู่ในสายตา แต่ท่านไม่เหมือนกัน ท่านทำให้เขา ต้องครุ่นคิดอยู่บ่อยครั้ง ต่อหญิงสาวที่ตกอับไร้ที่พึ่งอย่างเขา ก็ยังคงให้ความเคารพเสมอ ทั้งสองคนกำลังดื่มด่ำกับความเงียบ และบรรยากาศที่คลุมเครือเล็กน้อย ทันใดนั้นก็มีเสียงรายงานมาจากนอกประตู พี่ใหญ่ หลินเจ้าหมินอยู่ที่นอกค่าย ไปจิ้งได้ยิน สีหน้าก็ซีดเผือดทันที แก้มที่เคยแดงระเรื่อก็ซีดขาวลงทันที เขาจะลุกขึ้นเดินออกไป แต่ก็ถูกท่านดึงไว้ คบหากันมานาน แม้เขาจะไม่เคยพูดถึงเรื่องราวของตัวเอง ท่านก็สามารถเดาได้จากท่าทางของเขา เดาได้ไม่กี่ส่วน ท่านให้เขาอยู่ในห้อง ขึ้นไปบนกำแพงค่ายแล้วมองออกไปข้างนน อก นอกคูน้ำมีคน3 คนยืนอยู่ ชายชราคนหนึ่ง หญิงชราคนหนึ่ง และชายอายุประมาณ30 ปีอีกคนหนึ่ง ในมือชายคนนั้นมีแผ่นไม้แผ่นหนึ่ง ข้างบนคือชายคณิตศาสตร์ กำลังจ้องมองค่ายด้วยใบหน้าที่บึ้งตึง ชายชราเห็นท่านโผล่หัวออกมา กระแอมแล้วพูดว่า ใช่หัวหน้ากองหลินหรือไม่ ท่านมีความทรงจำที่เลือนรางเกี่ยวกับเขา ดูเหมือนจะเป็นคนที่อายุมากที่สุดในหมู่บ้านหลิงโต พวกเจ้ามาทำไม ดูจากท่าทางแล้ว ท่านก็ไม่ได้ให้สีหน้าที่ดีกับเขา หัวหน้ากองหลินนี่คือหลินเจ้าหมินจากหมู่บ้านเรา ภรรยาของเขาหลินไปซื่อ หายตัวไปหลายวัน ได้ยินคนพูดว่าอยู่ในค่ายทหาร วันนี้จึงได้ขอให้ข้าพาเขามาตามหาคน บนใบหน้าที่เต็มไปด้วยริ้วรอยของชายชราแสดงความไม่พอใจ ในค่ายทหารจะมีผู้หญิงอยู่ได้อย่างไร พวกเจ้าไปหาที่อื่นเถอะ ท่านปฏิเสธทันที ชายชราพูดไม่ออก ยืนตะลึงอยู่กับที่ เขาเป็นที่นับถือในหมู่บ้านหลิงโตมาตลอด ไม่คิดว่าจะถูกเด ก็หนุ่มคนหนึ่งต่อว่าเช่นนี้ หลินเจีย มีคนเห็นภรรยาของข้าอยู่ในค่ายจริงๆ ท่านให้ข้าเข้าไปดูหน่อย หลินเจ้าหมิงขาพิการ หน้าตาอมโรค แต่แววตาดุดันดุจจาบ เห็นชายชราพูดกับท่านไม่ได้ผล เขาก็พูดขึ้นมาอย่างเย็นชา ข้าบอกว่าไม่มีก็คือไม่มี ค่ายทหารไม่ใช่ที่ที่พวกเจ้าอยากจะเข้าก็เข้าได้ ไอ้บ้า หลินเมาเจี้ยนข้าก็ยังต้องเรียกว่าปู่ เจ้าไม่เพียงแต่ไม่มีคำเรียก ยังกล้าขวางข้าไว้นอกประตู ทำตัวไม่เหมาะสม ชายชราดุเสียงดัง ตอนนี้เป็นช่วงสงคราม ใครจะกล้าเปิดค่ายตามใจชอบหากมีเรื่องทางทหารใครก็รับผิดชอบไม่ไหว ทุกท่านกลับไปเถอะ หลินเจ้าหมินเห็นว่าชายชราเอาท่านไม่อยู่ ก็ชูกำปั้นขึ้นอย่างโกรธเกรี้ยว ไอ้หนู ยึดครองภรรยาของผู้อื่น รังแกข้าที่เป็นคนพิการ ฟ้าดินไม่ให้อภัย ท่านยิ้มเย็นชาหลินเจ้าหมิน ตอนที่เจ้าเป็นโจรป่าเมื่อหลายปีก่อนในมือเจ้ามีคราบเลือดใช่ไหม คนบ้านเดียวกันก็ให้เกียรติเจ้า ไร้สาระพ่อเจ้าก็พิการ หรือว่าจะเป็นโจรป่าด้วย แววตาท่านเย็นชาลงทันที ชายชราก็พูดอย่างโกรธเกรี้ยว ไอ้บ้า เจ้าเป็นหัวหน้ากองแล้วก็ลืมบรรพบุรุษแล้วหรือ บอกให้รู้ไว้ต่อให้เป็นแม่ทัพใหญ่ก็ต้องไหว้บรรพบุรุษก่อน หญิงชราก็ชี้นิ้วมาที่ท่านไอ้บ้า เจ้ายังหวังให้ข้าพูดจาดีๆ กับเจ้าอีกหรือ คู่มั่นที่เจ้าเคยมั่นไว้ เขาหาว่าเจ้าโง่จะถอนมั่น ไม่ใช่ข้าหรือที่พูดจาเกลี้ยกล่อมจนรักษาไว้ได้ แค่นี้ก็กลับหน้ามือเป็นหลังมือแล้วหรือ ตะลึงไปเลย ยังมีเรื่องแบบนี้ด้วย ขณะที่กำลังตะลึง ชายที่ถือเชือกก็พูดเสียงดังว่า หัวหน้ากองหลิน ไม่ว่าพี่สะใภ้ข้าจะอยู่ที่ไหน ในเมื่อพี่ชายข้ามาถึงที่นี่แล้ว ท่านก็ควรจะให้คำอธิบายบ้าง แล้วเจ้าเป็นใคร ข้าเป็นญาติห่างๆของพี่เจ้าหมินหลินเจ้าหุย โอ้ เจ้าต้องการคำอธิบายอะไร หลินเจ้าหุยจ้องมองตาของท่านอย่างดุร้าย ท่านกล้าพูดไหมว่าพี่สะใภ้ข้าไม่ได้อยู่ในค่ายทหารนี้ ไม่ได้อยู่จริงๆ ท่านตอบอย่างเฉยเมยดี ให้ท่านสองทางเลือก หนึ่งคือให้พวกข้าเข้าไปค้นในค่าย สองคือท่านหัวหน้ากองหลิน ท่านให้คำอธิบายกับพี่ชายข้า หือหึ เจ้าช่างบังอาจ แค่ถามว่าท่านกล้ารับหรือไม่ ท่านเงียบลง เมื่อเผชิญหน้ากับชาวบ้านจากหมู่บ้านหลิงโตเหล่านี้ ท่านก็ไม่กล้าลงมือ ขณะที่กำลังลังเล ไปจิ้งก็ดึงขากางเกงของท่านเบาๆ จากใต้กำแพง ท่านก้มลงมอง เห็นเขาชี้ไปที่ตัวเองแล้วชี้ไปที่ประตูค่าย เขาต้องการออกไปจัดการเรื่องนี้ด้วยตัวเอง ในดวงตาสีดำเป็นประกายของเขามีความเด็ดเดี่ยว ท่านโบกมือให้เขาเบาๆดี ข้าสามารถให้คำอธิบายกับพวกเจ้าได้ กลับบ้านไปรอ ภายใน3 วันจะมีคำตอบแน่นอน หลินเจ้าหุ้ยยกนิ้วโป้งให้ เป็นลูกผู้ชาย งั้นก็กลับบ้านไปรอ3 วัน พูดจบก็ยิ้มเย็นชา หันหลังลากแผ่นไม้จากไป ชายชราและหญิงชราก็ตามไป มองดูเงาหลังที่ห่างไกลออกไปของพวกเขา ท่านเลียริมฝีปาก ไปจิ้งกระซิบเสียงเบาพี่ ให้ข้ากลับไปให้เขาจัดการดีกว่าคนพิการคนหนึ่ง จะทำอะไรข้าได้ ท่านโบกมือ ข้ามีความคิดหนึ่ง ไม่รู้ว่าเจ้าจะกล้าทำตามที่ข้าบอกหรือไม่ แล้วยื่นมีดเล็กๆให้เขา กระซิบข้างหูเขา2-3 คำ หลินเจ้าหุยแบกหลินเจ้าหมินกลับไปที่บ้าน เขาเป็นเพื่อนร่วมแก๊งโจรของหลินเจ้าหมินจริงๆ ตอนนั้น ทั้งสองคนถูกหัวหน้าจับได้ว่าแอบยักยอกเงินที่ปล้นมา เป็นหลินเจ้าหมินคนเดียวที่รับผิดทั้งหมด ถูกตัดเอ็นร้อยหวาย ถูกขับออกจากแก๊งโจรหลินเจ้าหมิน เมื่อไม่นานมานี้ทราบว่าไปจิ้งซ่อนตัวอยู่ในค่ายทหาร ก็โกรธเป็นฟืนเป็นไฟ ภรรยาของตนเองงดงามน่ารัก เข้าไปในที่แบบนั้นแล้วจะดีได้อย่างไร แต่เขาพิการทำอะไรไม่ได้ จึงต้องไปหาเพื่อนโจรในอดีตอย่างหลินเจ้าหุยเพื่อตอบแทนบุญคุณในอดีตของหลินเจ้าหุยไม่พูดพร่ำทำเพลง ก็พาน้องชายมา2-3 คน แอบมาที่บ้านของหลินเจ้าหมิน ได้ยินว่าหัวหน้ากองของค่ายทหาร เป็นเด็กหนุ่มโง่ๆในหมู่บ้าน ในใจเขาก็ยิ่งดูถูก จงใจใช้คำพูดกระตุ้นท่าน ต้องการจะบังคับให้ท่านลงมือก่อน พวกเขาได้วางกับดักไว้ที่บ้านของหลินเจ้าหมินแล้ว ตามการคำนวณของหลินเจ้าหุยท่านอย่างน้อยต้องรอถึงวันที่3ถึงจะลงมือ ยาม3เงาร่างหนึ่งหายเข้าไปในความมืดอย่างเงียบเชียบ เปิดสลักประตูไม้อย่างชำนาญ ผลักประตูเข้าไปในลานบ้าน หลินเจ้าหุยที่เฝ้าประตูอยู่ตกใจตื่นใคร เขาร้องขึ้นมา ทุกคนก็ตื่น มีโจรป่ารีบจุดคบเพลิง ไปจิ้งยืนนิ่งอยู่กลางห้องกวาดตามองอย่างเฉยเมย ชายฉกรรจ์กลุ่มหนึ่งในห้องแอบชื่นชมในใจ ท่านคาดการได้แม่นยำจริงๆ หลินเจ้าหมินก็โผล่หัวออกมาจากห้องด้านในนางแพทย์สยา ทำไมไม่ตายข้างนอก คลานเข้ามาให้ข้า ดูซิว่าข้าจะจัดการเจ้าอย่างไร เสียงของเขาสั่นเครือด้วยความตื่นเต้น ความแค้นที่สะสมมาหลายวันแทบจะทะลักออกมาจากอก ไปจิ้งหันหลังเดินเข้าไปในห้องด้านในอย่างเงียบๆหลินเจ้าหุยพูดล้อเลียนอยู่ข้างหลังพี่ชาย ภรรยาสวยขนาดนี้ เบาๆมือหน่อยก็ดี คำพูดของเขาทำให้โจรป่ากลุ่มหนึ่งหัวเราะลั่น ไปจิ้งก้าวข้ามธรณีประตูห้องด้านใน ยืนอยู่หน้าเตียง ถอดเสื้อผ้าให้ข้าแล้วคุกเข่าลง หลินเจ้าหมิงยิ่งคิดยิ่งโกรธ เสียงด่าเริ่มดังขึ้น ยื่นมือไปคว้าแส้หวายที่มุมเตียง นั่นคือเครื่องมือที่เขาใช้ทารุณไปจิ้งเป็นประจำ และเป็นวิธีที่เขาใช้ระบายความ แค้น ไปจิ้งยังคงเงียบ คุกเข่าลงบนพื้นอย่างเงียบๆหลินเจ้าหมิงยกแส้หวายขึ้นอย่างแรงให้เจ้าหนี ให้เจ้าเข้าไปอยู่ในกองผู้ชาย ยังไม่ทันจะด่าจบ แส้หวายก็ฟาดลงมาอย่างแรง เสียงดังผลัว ไปจิ้งร้องครางเบาๆด้วยความเจ็บปวด ร่างกายสั่นเล็กน้อย แม้ว่าหลินเจ้าหมินจะขาพิการ แต่เมื่อครั้งยังเป็นโจรป่า พละกำลังของท่อนบนที่ฝึกฝนมายังคงอยู่ ไปจิ้งไม่ใช่ไม่เคยต่อต้าน แต่พละกำลังของหญิงชายต่างกัน ทุกครั้งที่ต่อต้านก็จะถูกทุบตีอย่างรุนแรงยิ่งขึ้น ตั้งแต่เขาพิการไร้สมรรถภาพ ก็ยิ่งทารุณเขาด้วยวิธีการต่างๆมากขึ้น ค้นพบความปรารถนาที่ไม่มีที่ระบาย ไปจิ้งทนไม่ไหวจริงๆ ถึงได้ในวันที่หอสัญญาณไฟรับสมัครคนงาน สู้ตายก็จะอยู่ที่นี่ ข้าบอกให้เจ้าถอดเสื้อผ้า นางแพทย์สยา ไม่ได้ยินหรือไง พร้อมกับเสียงด่า แส้หวายอีกหนึ่งทีฟาดลงบนตัวเขา หลินเจ้าหุยกับโจรป่าสองสามคนเบียดเสียดกันอยู่ที่ประตู ยิ้มร่าฟังเสียงข้างใน ไปจิ้งค่อยๆลุกขึ้นยืน มือค่อยๆยื่นไปที่ปกเสื้อ หลินเจ้าหมินโบกแส้หวายไปทางประตู ไปให้พ้น เขารู้ดีถึงสันดานของโจรป่าเหล่านี้ ภรรยาตัวเองถอดเสื้อผ้าจะให้พวกเขาดูได้อย่างไร โจรป่าสี่ห้าคนหัวเราะร่าแล้วถอยออกไป แต่ก็ยังเงี่ยหูฟังอยู่ ไปจิ้งค่อยๆปลดเสื้อชั้นบน เข้าใกล้หลินเจ้าหมินอย่างแนบเนียน หลินเจ้าหมินได้กลิ่นหอมที่คุ้นเคยจากภรรยา ในใจก็หงุดหงิดขึ้นมา กระชากผมของเขาอย่างแรง ดึงเข้ามาใกล้ตัว ไปจิ้งรอจังหวะนี้อยู่แล้ว ขณะที่ถอดเสื้อผ้า เขาก็แอบกำมีดสั้นไว้ในมือ อาศัยแรงดึงนั้นล้มลงไปในอ้อมกอดของเขา หลินเจ้าหมินไม่ทันระวังตัว รู้สึกเย็นวาบที่ลำคอ เลือดร้อนๆพุ่งกระฉูดออกมา เขารู้ตัวชัดเจนว่าถูกปาดคอ สองมืออุดคอไว้แน่น อ้าปากจะร้อง หลินเจ้าหุยทำได้เพียงส่งเสียงลมหายใจอ่อนๆออกมา มีดสั้นคมกริบเกินไป ไปจิ้งลงมืออย่างเหี้ยมโหด เขาได้แต่ใช้หัวโขกกำแพงดินข้างหลังด้วยความร้อนใจ อวิชุยอี้เจียวและคนอื่นๆตามไปจิ้งไป มาถึงใกล้บ้านของเขา เมื่อเห็นเขาเข้าประตูไปแล้ว ทุกคนก็รีบแยกย้ายกัน หาที่ซุ่มตามตำแหน่งของตนเอง หลังจากคบเพลิงดับลง ก็มีเสียงด่าทอของหลินเจ้าหมินดังขึ้น ท่านหลับตาลง ตั้งใจฟังอย่างมีสมาธิวิญญาณที่ข้ามภพมา ท่านกับร่างกายนี้ ผสานกันอย่างสมบูรณ์ไร้ความรู้สึก ประสาทสัมผัสเฉียบคมกว่าคนทั่วไปมาก ท่านค่อยๆง้างสายธนูจนสุด ปลายลูกธนูเล็งไปที่กระท่อมมุงจากที่อยู่ห่างออกไป19ก็รอให้ไปจิ้งลงมือ จริงๆ ด้วย หลังจากที่หลินเจ้าหมินสั่งให้เขาถอดเสื้อผ้าไม่นาน ก็มีเสียงเชือดคอดังขึ้นเบาๆ ตามมาด้วยเสียงลมหายใจรวยรินของเขา ไปจิ้งใจเย็นมาก ค่อยๆ หยิบเสื้อผ้าขึ้นมาสวม ความเงียบกระทันหันทำให้หลินเจ้าหุ้ยระแวง เขารู้ว่าหลินเจ้าหมินไร้สมรรถภาพมานานแล้ว ความเงียบนี้ผิดปกติเกินไป เขาลังเลที่จะเดินเข้าไปในบ้าน อาศัยแสงจันทร์ เห็นเลือดเปรอะเปื้อนใบหน้าขาวผ่องของไปจิ้ง และหลินเจ้าหมินก็ล้มพับอยู่ริมเตียง นางแพทยา เจ้าข้าพี่ข้า แล้วเจ้าจะรอดหรือ หลินเจ้าหุยเพิ่งจะยกดาบเหล็กขึ้น ก็ได้ยินเสียงดังพลัวจากข้างหลัง ลูกธนูดอกหนึ่งทะลุกำแพงดิน ปักเข้าที่กลางหลังของเขา ท่านรู้ดีว่า กระท่อมมุงจากในหมู่บ้านเหล่านี้ล้วนสร้างจากดิน ผ่านกาลเวลามานานก็ผุพัง ท่านยังคงหลับตา ปล่อยสายธนูด้วยการฟังเสียงล้วนๆ หลังจากยะ อิงธนูดอกแรกออกไป ท่านก็รีบขึ้นสายธนูดอกที่สอง ยิงไปที่หน้าต่างด้านหลัง โจรป่าคนหนึ่งที่อยู่ใกล้หน้าต่างด้านหลังถูกธนู ทะลุลำคอ ร่างกายเอียงไปชนเพื่อนร่วมแก๊ง โจรป่าอีก3คนเห็นคนตาย ก็ร้องอุทานออกมา คว้าดาบเหล็กและวิ่งออกไปนอกประตู ท่านง้างธนูขึ้นสายอย่างไม่รีบร้อน ธนูดอกที่3พุ่งออกจากสาย ลูกธนูและลุหน้าต่างด้านหลัง แล้วทะลุม่านฝ้าย เข้าเป้าคนหนึ่งที่กำลังหนี กลางหลังของโจรป่าธนู3ดอกนี้ท่านไม่ได้ลืมตาเลย อาศัยการฟังเสียงล้วนๆ ยิงธนู3ดอกติดต่อกัน เข้าเป้าจุดตาย โจรป่า3คนวิ่งออกจากประตูบ้าน ก็มีลูกธนูยิงมาอีก ไม่รู้ว่าโดนตรงไหน ได้แต่ร้องเสียงหลงวิ่งหนีกระจัดกระจาย ไปจิ้งถอนหายใจออกมาเอบาบา ในใจก็รู้สึกโล่งสบาย เขาก้าวออกไปข้างนอก เห็นคนหนึ่งนอนอยู่บนพื้นห้องด้านนอกไม่มีลมหายใจแล้ว เปิดม่านประตู มีอีกคนนอนอยู่บนพื้น มีลูกธนูปักอยู่ที่กลางหลัง ไปจิ้งยิ้มมุมปาก คนตายมากมายขนาดนี้ เขาไม่เพียงแต่ไม่กลัว กลับรู้สึกตื่นเต้นเล็กน้อย ที่หน้าประตูบ้านพบศพอีกหนึ่งศพ เขามองหาคนสุดท้าย ตอนที ณโจรป่าเข้ามาในบ้าน เขาได้รวมหลินเจ้าหมินเข้าไปด้วยรวมทั้งหมด6คน เห็นตายไป5คนและอีกคนอยู่ที่ไหนหลี่สงจุดคบเพลิง หูจิ้นชก็เข้าไปในบ้านเอาคบเพลิงของโจรป่ามาจุดไฟ ชุยอี้เจียวกับจางฉางโหย่วถือคันธนูกับลูกธนูเดินเข้ามาในลานบ้าน เมื่อครู่ทั้ง4คนต่างก็ยิงธนู ในความมืดมิดก็ไม่รู้ว่ายิงถูกเป้าหรือ ไม่ ทั้งสองคนถือคบเพลิงตรวจสอบศพทีละศพ สุดท้าย ทุกคนพบคนสุดท้ายนอกกำแพงสวนตะวันออก โจรป่าถูกลูกธนูปักทะลุขมับ สิ้นใจตายไปนานแล้ว ทุกคนเก็บลูกธนูที่ยิงออกไปกลับมา ต่างก็รายงานจำนวน ลูกธนูของแต่ละคนมีเครื่องหมาย แยกแยะได้ง่ายมาก ตอนแรกพวกเขายังไม่สังเกตเห็นความผิดปกติ จนกระทั่งไปจิ้งนับลูกธนูเสร็จก็ ยืนตะลึง ในมือของเขามีลูกธนูทั้งหมด5ดอก เป็นของท่านทั้งหมด โจรป่า5คนทั้งในและนอกบ้านล้วนถูกท่านสังหารด้วยธนูดอกเดียว ต่ำกว่า4คนไม่มีใครยิงถูกเป้าเลยชุยอี้เจียว ทุกคนเห็นไปจิ้งยืนตะลึง เข้าไปดูใกล้ๆถึงเห็นลูกธนูในมือเขา ถึงได้รู้ตัวทีหลัง ยิ่งเคารพยำเกรงท่านมากขึ้น ในที่สุดศพ6ศพก็ถูกลากกลับไปที่ค่ายรบ เตรียมตัดศีรษะส่งไปรายงานผลงานที่กองบัญชาการทหาร บ้านของหลินเจ้าหมินก็ถูกทำความสะอาด ราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น หลังจากทุกคนจากไป ท่านอยู่คนเดียวในลานบ้านรอไปจิ้งอยู่ครู่หนึ่ง เขาค่อยๆดึงแขนเสื้อของท่าน ขอบคุณพี่ที่ช่วยข้าออกจากขุมนรก ใต้แสงจันทร์ ใบหน้าขาวผ่องของเขาเปื้อนเลือดเป็นหย่อมๆ กลับดูมีเสน่ห์ไปอีกแบบ เคยเห็นคนสวยมามากแล้ว และเคยได้สัมผัสกับเสน่ห์ของหญิงสาวผู้กระหายเลือด เมื่อมาถึงที่นี่ ผสานเข้ากับร่างกายที่ยังเยาว์วัยและไร้เดียงสานี้ ในตอนนี้กระแสร้อนๆ พุ่งขึ้นมาจากเบื้องล่างอย่างรุนแรง ไปจิ้งสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงของท่าน กัดริมฝีปากล่างเบาๆ ในดวงตาสีดำเป็นประกายมีแสงระยิบระยับ ร่างกายของทั้งสองคนค่อยๆเข้าใกล้กัน ในที่สุดก็ต้านทานแรงกระตุ้นของร่างกายที่ยังเยาว์วัยนี้ไม่ได้ ในพริบตาต่อมาท่านก็ยื่นมือไปโอบเขาไว้ในอ้อมแขน กอดแน่น ไปจิ้งตอนนี้เชื่องเหมือนแมว อ่อนโยนเงียบและน่ารัก ปล่อยให้แขนที่แข็งแรงของท่านกอดเขาไว้ในอ้อมอก หลังจากใกล้ชิดกันอย่างควบคุมไม่ได้ ท่านก็อดใจไม่ไหวอีกต่อไปอุ้มเขาขึ้นมา ก้าวเข้าไปในกระท่อมมุงจาก สักครู่ในหมู่บ้านที่เงียบสงบ ก็มีเสียงครวญครางเบาๆและกดดันดังขึ้น